ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับผมช่วงที่สามของรายการแล้วจะไม่มีพักเบรกกันนะ นะครับโอเคอ่ะมาพูดถึงกลุ่ม F กันหน่อยนะครับผมกลุ่มที่แข็งที่สุด ในบรรดาหกกลุ่มเท่าที่ดูมาโอ้โหไม่มีกลุ่มไหนน่าหนักใจเท่ากลุ่มนี้แหละครับ โอ้ทีมโหดๆทั้งนั้นนะครับยกเว้นฮังการี นะครับฮังการีไม่ใช่ว่าอ่อนมันก็ไม่ได้อ่อนมากนะเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับโปรตุเกสฝรั่งเศสเยอรมันโอ้ฮังการีดูอ่อนเลยทันทีนะครับกลายเป็นเหนื่อยที่สุดเลยแบบเจอแต่ทีมแข็งๆกันนั้นแต่ก็ดีนะได้ประสบการณ์ดีได้ลองเล่นกับทีมใหญ่ๆดูนะครับผม นะก็ฮังการีเจอโปรตุเกสใช่ไหมครับ ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับโปรตุเกสจะชนะถึงแม้ว่าเมื่อครั้งที่แล้ว EURO สองพันสิบหกฮังการีก็เคยเจอกับโปรตุเกสและเสมอกันไป สามสาม นะครับโปรตุเกสไม่ชนะนะ <laughs> แต่คราวนี้ผมว่าโปรตุเกสน่าจะชนะ แต่คงจะเบียดเบียดอ่ะเพราะหลังจากที่เคยเจอกันแล้วเสมอกันแล้วฮังการีดูแล้วคงไม่ยอมโปรตุเกสแน่นะครับ ผมว่าโปรตุเกสจะชนะแบบเบียดเบียด หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง หรือ สามสอง ครับ อาจจะมีสิทธิ์สกอร์สูงได้เพราะว่าครั้งที่แล้วก็ยิงกันแหลก นะครับแต่โปรตุเกสน่าจะมีสิทธิ์ที่จะคว้าชัยนี่นะครับและมีโอกาสป้องกันแชมป์นะ คือตอนแรกจะมองว่าเป็นทีมดัดดาดหรือว่าแม้ประดับอะไรอย่างนี้คงไม่ด่าแล้วล่ะเพราะว่าเป็น ถึงขั้นเป็นแชมป์เก่าเนี่ยก็มีความกดดันพอสมควรครับสำหรับ ทีมฝอยทองโปรตุเกสนะครับส่วนทางฝั่งของอีกคู่หนึ่งครับบิ๊กแมตช์แบบไม่ต้องสงสัยของเกมแรกนะครับฝรั่งเศสกับเยอรมัน นะครับ ทีมตาไก่ Les Bleus ก็คือแบบว่าเออเหมือน The Blue อะไรเงี้ยสีน้ำเงินนะครับ จะเจอกับอินซีเล็กเยอรมนีครับผม อ่า Die Mannschaft นะครับผมก็คือเหมือนกับประมาณว่าเป็นเรียกนามว่าในนามทีมชาติเขาว่าสมญานามทีมชาติเยอรมันก็คือ The Die Mannschaft นะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะเจอกันเกมนี้ผมมองว่าฝรั่งเศสดูสดกว่านะ เพิ่งได้แชมป์โลกมาด้วยเมื่อฟุตบอลโลกสองพันสิบแปด นะครับสองพันสิบหกก็เข้าชิงมา โค้ชก็ดูแบบยัง เขาเรียกว่าอะไรดูแบบ น่าจะมีทีเด็ดมากกว่าทางฝั่งเยอรมันโยคิมเลิฟยิ่งอยู่ยิ่งแบบไม่ไม่ค่อยมีสภาพแล้วครับเหมือนครั้งที่แล้วที่เพิ่งตกรอบแรกมาบอลโลกสองพันสิบแปด นะครับพร้อมจะเปลี่ยนแล้วแหละดูกันครั้งเอ่อรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของทางโยคิมเลิฟและรอบหน้าจะเป็นฮันซี่ฟลิกนะครับผมหรือฮันดีเตอร์ฟลิกอดีตกุนซือของไบเยิร์นมิวนิกนะครับผมจะมาเป็นกุนซือแทนโยคิมเลิฟนะครับผมในกับทีมชาติเยอรมันนะครับ ก็ดูแล้วเกมนี้ฝรั่งเศสน่าจะมีสิทธิ์เบียดชนะเยอรมันได้ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง ครับถ้าพูดขัดใจแฟนเยอรมันยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ก็ในเมื่อวิเคราะห์วิจารณ์อย่างนี้มันก็ต้องฟันธงอ่ะก็ต้องเลือกไปข้างหนึ่งนะครับคือเสมอก็ต้องครั้งหนึ่งก็จะได้อยู่ดีถูกไหม แต่อันนี้ผมว่ามีสิทธิ์ที่ฝรั่งเศสถึงขั้นอาจจะเบียดชนะเยอรมันได้เลยแหละคือแบบดูแล้วยังไงมุมที่เขาพูดเขาจะแพ้นี่อาจจะมีน้อยกว่าทางเยอรมันที่มีสิทธิ์แพ้เสมอมันก็มีแต่โอกาสฝรั่งเศสชนะก็มีนะครับ ให้ให้ประมาณว่า สี่สิบ สามสิบห้า ยี่สิบห้าแล้วกันประมาณนี้ฝรั่งเศสชนะสี่สิบเสมอสามสิบห้าเยอรมันชนะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับโอเค